ZTV.
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมาอยู่กับรถยนต์คันนี้ครับ New Suzuki XL7 ตัว Hybrid นะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าตัวนี้นะครับเป็นแบบ Mild Hybrid นะที่ก็ต้องเหมือนกับตัว Suzuki Ertiga ที่เป็น Hybrid เช่นกันนะครับเอามาใส่ XL7 แล้ว จะเห็นว่าตัว Mild Hybrid ปรับกระจังหน้าใหม่นะครับใช้ตัวตกแต่งโครเมียมมาให้แล้วนะก็ให้มันดูเข้ากับโลโก้ Suzuki มากขึ้นนะครับปรับกระจังหน้ามาใหม่ดูดีมากขึ้น ก็จะเน้นดูออฟโรดหน่อยๆนะใส่ตัวที่บังด้านหน้ามาให้นะครับมีไฟตัดหมอกแล้วก็ตัวไฟหน้าเนี่ยเป็นDaytime Running Light LED นะครับแล้วก็เป็นชุดโคมไฟปกตินะไฟเลี้ยวยังไม่ใช่ LED นะสีตัวถังนะครับของคันนี้ชื่อ Savannah Ivory Metallic นะครับหรือว่าสีขาวงาที่เขาเรียกนะก็ดูดีเหมือนกันนะแปลกดีเหมือนกันเป็นแบบสี two-tone นะครับหลังคาจะเป็นสีดำเนาะแล้วก็ลงมาที่ล้อนะครับจะเห็นว่ายางเนี่ยก็หน้าก็ไม่ได้กว้างมากนะครับ195 60 R15 นะถามว่าล้อเล็กไปไหมผมว่าก็โอเคเหมือนกันนะมันไม่ได้เล็กเกินไปแล้วแต่คนชอบแหละแต่ว่าเบรกอาจจะขนาดเล็กไปหน่อยรถนั่ง7คนแบบนี้มี roof bar ให้แล้วก็ด้านล่างเป็นสเกิร์ตสีโครเมียมของเขาแล้วก็มาที่ด้านหลังนะครับจะเห็นว่าดีไซน์ค่อนข้างจะคล้ายเดิมนะครับแต่ว่าเพิ่มมาใหม่ก็คือชุดด้านหลังเนี่ยเป็นสีดำเงาแล้วนะแล้วก็ให้ตัวแถบอลูมิเนียมตรงนี้มาเข้ากับโลโก้ของ Suzuki ด้วยด้านบนก็จะเห็นว่าหลังคาสีดำทั้งหลังคาแหละนะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยจะไม่ได้มีสปอยเลอร์นะก็จะเห็นไฟ Third Brake Light ตรงนี้เป็นแบบ LED ด้วยนะครับจะมีกล้องถอยหลังด้วยนะครับซึ่งผมว่าสำหรับรถราคาแบบนี้ความคมชัดค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยนะด้านข้าง XL7 แล้วก็โลโก้ไฮบริดนะครับพร้อมกับด้านล่างก็ตกแต่ง Star XL7 อาจจะไม่ได้ชอบสำหรับบางคนแต่สำหรับผมก็ถือว่าโอเคนะมันดูแบบว่าลุยๆดีใต้ฝากระโปรงนะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรตัวเดิมนะครับที่ทำงานใหม่นะครับควบคู่กับระบบมอเตอร์ไฟฟ้าเป็นแบบ Mild Hybrid Motor วางอยู่ตรงกลางที่เป็นตัว ISG หรือว่า Integrated Starter Motor นะครับช่วยเวลาออกตัวนะครับตัวเครื่องยนต์อย่างเดียวนะแรงม้าอยู่ที่105แรงม้านะครับแรงบิดสูงสุดอยู่ที่138นิวตันเมตรนะครับตัวระบบเครื่องยนต์นี้พร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับทำงานควบคู่กับระบบเกียร์4 Speed Automatic Transmission นะครับเป็นเกียร์ธรรมดายังไม่ใช่ CVT ขึ้นมาในของเจ้า XL7 นะครับก็จะเห็นว่าหลักๆนี่ดีไซน์ค่อนข้างที่จะเหมือนเดิมนะครับมีตัว trim เนี่ยที่เป็นกึ่งๆไม้มาให้นะครับก็ทำให้มันดูมีสไตล์มากขึ้นนะครับแต่ว่าหลักๆก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับด้านในปรับมาใหม่เลยก็คือจอกลางนี้นะให้เป็น 10.1 นิ้วมาแล้วนะครับใช้งานได้ง่ายขึ้นนะมี Apple CarPlay Android Auto มาให้แต่ยังเป็นเสียบสายอยู่และเป็นแค่ Type A เท่านั้นด้วยตรงกลางนี้นะครับเป็นตัวควบคุมแอร์โซนเดียวด้านหน้าด้านหลังมีแอร์ให้อีกตัวนะก็ปรับได้ควบคุมปกติง่ายได้แอร์เย็นอยู่แล้วนะครับรถญี่ปุ่นปรับเสียงควบคุมมีพวงมาลัย Multifunction Steering Wheel มาให้ตัดท้ายนิดนึงด้วยให้มันดูสปอร์ตมากขึ้นนะก็โอเคนะครับตรงนี้มีระบบ Cruise Control แบบธรรมดามาให้แล้วก็การปรับเสียงอะไรต่างๆได้รับสายวางสายต่อบลูทูธครบถ้วนด้านหน้าขึ้นมาก็จะเห็นตัว Analog Display นะครับเป็นมาตรวัดปกติเลยมีจอ TFT ให้ตรงกลางนะครับโชว์พวกเครื่องยนต์ระบบมอเตอร์แล้วก็แบตเตอรี่ของรถยนต์นะครับซึ่งในตัวไฮบริดเนี่ยตัวมาตรวัดทั้งหมดเนี่ยจะตกแต่งเป็นสีฟ้านะให้ทุกคนรู้ว่าเป็นรุ่นไฮบริดเช่นเดียวกับกุญแจนะครับนี่ กุญแจปรับมาใหม่เป็นสีน้ำเงินนะครับบ่งบอกว่ารุ่นนี้เป็นไฮบริดนะปกติจะเป็นสีดำธรรมดานะแล้วก็มีล็อกปลดล็อกธรรมดาปกติ ลงมาด้านล่างตรงนี้ Center Console จะเห็นว่ามีแท่น Wireless Charge ให้ 1 อันที่ Wireless Charge ปกตินะครับแล้วก็มีตัว Power Socket ให้นะครับมาพร้อมกับ HDMI ต่อเข้าจอกลางได้ด้วย การขับขี่เนาะ XL7 ผมค่อนข้างที่จะชอบเลยนะเอาจริงๆ เพราะว่าตัวช่วงล่างเนี่ยมันถือว่าโอเคเลยไม่ได้กระเด้งอะไรมากนั่งได้สะดวกสบายมากนะครับ ใครนะครับที่สนใจ The New Suzuki XL7 Hybrid คันนี้นะครับหรือว่า Suzuki รุ่นอื่นๆสามารถไปชมโชว์รูมของ Suzuki ทั่วประเทศเลยครับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ